Kick.
จ๊ะเอ๋CHANNEL สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนะครับ มาดูปลากัดแฟนซีครับ สีน้ำเงินฟ้าครับผม ก็เป็นความสุขสำหรับคนที่ชอบปลากัดนะครับ นี่ก็เป็นปลากัดของหลานจ๊ะเอ๋เองนะครับ เก็บภาพมาให้ชมครับผม ปลากัด นี่เป็นปลากัดแฟนซีครับ มันจะมีปลากัดทุ่ง ปลากัดหม้อครับผม ปลากัดแฟนซีหรือบางคนก็เรียกว่าปลากัดจีนเนาะครับผม เลี้ยงไว้ดูเล่นเพลินๆครับผม ประมาณ 20-30 ปีก่อนนะครับผม ผมก็จะเลี้ยงไว้เยอะมากครับผม <laughs> ตอนนี้ก็จะเป็นหลานชายครับ หลานชายก็เอามาเลี้ยงครับผม วันนี้ก็ดูสีฟ้าไปก่อนนะครับ สีฟ้าสีน้ำเงินครับผม เขาน่ารักดีนะครับ เล่นกล้องเลยนะ เล่นกล้องด้วย เอ๊ะสงสัยว่านี่คืออะไรใช่ไหมครับ สงสัยว่านี่คืออะไรครับผม เอ๊ะอะไรอะไร แอคหล่อแอคหล่อ จะเป็นตัวผู้นะครับ ถ้าเป็นเพศเมียจะมีไข่จุดขาวๆอยู่ใต้ท้องนะครับผม ตรงใต้ครีบข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวเมีย ถ้าเป็นตัวเมียจะมีไข่ข้างล่าง อันนี้ไม่มีไข่ครับผม แล้วตัวเมียก็จะสีสันไม่สวยเหมือนตัวผู้ด้วยครับ ปลากัดแฟนซีตัวผู้จะสวยนะครับ แต่ตัวเมียจะไม่สวยครับ นี่ก็สั้นๆครับ เอามาฝากปลากัดแฟนซีสีฟ้าครับผม ฝากด้วยนะครับ รักเต๋น้อยๆขอให้รักนานนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากครับผม มาดูปลากัดแฟนซีสีฟ้าครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์จ๊ะเอ๋ด้วยนะครับถ้าชอบนะครับผม ครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับแล้วพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ